แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับก็เหลือเวลาอีก 3 สัปดาห์นะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ก็จะเปิดกันละช่วงนี้เกมอุ่นเครื่องนะการซื้อขายตัวผู้เล่นนี่เป็นสิ่งที่แฟนบอลติดตามกันนะฮะน้องไก่ของน้าแมวอุ่นเครื่องชนะ 3 นัดรวด <laughs> สิงสนามซ้อมมาแล้วนะชนะฮาร์ส 5-1 ไอ้จอห์นสันมาริกันนิโกทำประตูได้นะวิลแลงเชียร์ไมกี้มัวเชสเปนแล้วเขาทำประตูเข้าตัวเองลูกหนึ่งให้นะฮะต่อมาก็ไปเยือนควีนสปาร์คชนะไม่เยอะ 2-0 บิซูมาดินสกาเลตคนละลูกนะฮะแล้วเมื่อวานนี้ไปเล่นกับแชมป์เจลีกวิสเซลโกเบที่ประเทศญี่ปุ่นก็ชนะไป 3-2 โดนเร็วนะ <laughs> ปอโลเอาคืนได้ฮะล็อกยิงสวยเลยแล้วก็ซนฮึงมินนะต้นครึ่งหลัง ยิงแบบเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะฮะไอ้จอห์นสันมาริกันนิโก assist นี่ฮะ แล้วก็โดนลูก 2-2 ก่อนที่ไมกี้มัวจะทำประตูชัย tap in เข้าไปในนาทีที่ 88 นะเกมรุกดีเกมรับรั่ว <laughs> เหมือนฤดูกาลที่แล้วเป๊ะ2ประตูที่เสียลูกแรกนี่นะแมวงงไอ้ป้ามาตาซามึงสกัดบอลส้นตีนอะไรอย่างนั้นนะฮะลูกที่2ก็สคริปโดนเขาหลอกง่ายเหลือเกินนะเอเมอร์สันโรยัลก็ป้องกันได้แย่มาก2คนนี้นะฮะต้องปล่อยเลยอ่ะไม่ไหวจริงๆไม่มีพัฒนาการ <laughs> ศรีนครินทร์อะไรไม่มีทั้งนั้นโอ้เละ เอเมอร์สันโรยัลนี่มีข่าวกับมิลานนะยังไม่ไปก็เล่นแง่กันเรื่องเงินอยู่นะฮะส่วนสคริป น้าแมวว่ายังไม่มีข่าวว่าจะปล่อยนะแต่จริงๆตัวนี้น้าแมวก็อยากให้ปล่อยนะกลางก็เยอะเหลือเกินนะฮะไมกี้มัวอายุเพิ่งจะ16เองเดี๋ยววันที่11สิงหาคมนี้อายุ17แล้วนะฮะก็อุ่นเครื่องไป3เกมไมกี้มัวทำไป2ประตูไม่ธรรมดานะนี่เล่นให้ U15 ไป4นัดนะทำได้1ประตูของทีมชาติอังกฤษเล่นให้ U16 15 นัดทำได้7ประตูแล้วเล่นให้ U17 นะ12 นัดทำได้10ประตูเลยไม่ธรรมดาไว้ให้ <laughs> หรือจะเป็นแฮร์รี่เคนคนใหม่นะอยู่กับทีมเรามาตั้งแต่8-9 ขวบนะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกU เขาเรียกว่าพรีเมียร์ลีกคัพนะทั้งชุด U17 และ U18 เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ แล้วเล่นให้ชุด U21 ของสเปอร์ด้วยวัยแค่15 ปีเด็กอายุ15มันเล่น U21 ให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเมื่อมิถุนายนปีที่แล้วนี่ก็เซ็นสัญญาแบบ schoolboy ไงเดี๋ยววันที่ 11 สิงหาคมเนี่ยพอ turn เป็นอายุ 17 ปีแล้วเนี่ยก็เซ็นสัญญาอาชีพได้นะฮะสเปอร์ต้องกล้าๆใช้นะฮะเพราะว่าลามินยามานนี่เขาเปิดโลกเด็กอายุ 16-17 ไปแล้วแม่งเล่นโอ้โหระดับโลกเลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไมกี้มัวมีแววนะนิ่งเลื่อนสูง 180กำลังดีเลยแล้วโอ้โหไม่มีตื่นอะเด็กคนนี้นะฮะน้าแมวอยากจะให้น้าแองใช้งานเยอะๆเดี๋ยวรอลุ้นกันนะน้าแมวเชื่อว่าเทรนด์การใช้เด็กอายุ 16-17 น่าจะมีมากขึ้นนะเพราะว่าโค้ชทั่วโลกนี่เขาเห็นแล้วว่าขนาดลามินยามานเล่นในระดับโลกยังทำได้เลยนะฮะสเปอร์ยังเหลืออุ่นเครื่องอีก3นัดนะเนี่ยเดี๋ยวบินไปเกาหลีใต้แล้ววัน พุธที่ 31 นะวันสิ้นเดือนเนี่ย6โมงเย็นก็จะเตะกับทีมรวมสตาร์ รวมดาราของเคลีกเขาฮะจากนั้นวันเสาร์ที่ 3 ก็ที่เดิมนะฮะที่โซลโอลิมปิกสเตเดียมก็เตะกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ยังเล่นกับบาเยิร์นอีกนัดหนึ่งคราวนี้กลับมาเล่นที่เล้าไก่ 5 ทุ่มครึ่งของวันเสาร์ที่ 8 สิงหาคมนะแล้วก็ สัปดาห์ถัดไปก็เป็นเกมไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นัดแรกของท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่คือโปรแกรมนะของน้องไก่ไม่มีสะดุดนะ <laughs> ชนะรวด ส่วนฟุตบอลในวันนี้นะแมวยังอยู่กันที่สวีเดนออสเวนคานะมองว่าฮักเคนนะจะชนะวาสเตลัสเอลส์บอกจะชนะเยอร์กาเดนและมาลบี้ไปเยือนนะจะทำได้ดีที่บ้านของฮัมมาบี้ครับ